รู้ใจประกันออนไลน์ประหยัดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช็คราคาประกันฟรีใน หกสิบ วิ คลิกลิงก์ที่ใต้คลิปรับ Gift Voucher จากเซ็นทรัลกรุ๊ปมูลค่า สองร้อย บาท สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เกษมเป็นพนักงานออฟฟิศที่เพิ่งผ่านโปรไปได้ไม่นาน เขาทำงานที่นี่มาได้ไม่นานมากนัก งานของเขาก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมาก บางครั้งก็ต้องเขียนแบบแผนการทำงานส่งไปให้หัวหน้า และหลายๆครั้งก็จะคอยเป็นผู้ช่วยให้กับหัวหน้า จัดแจงเรื่องตารางงาน ติดต่อลูกค้าก็มีบ้างในบางที จะหนักก็หนักเพียงแค่การรับมือกับลูกค้าเพียงเท่านั้น บริษัทของเขาจะทำเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ คนงานที่คอยจัดการเรื่องออกแบบก็ไม่ได้มีเยอะอะไรมาก นั่นจึงทำให้เขาต้องคอยเอางานกลับไปทำที่บ้านด้วยเช่นกัน ไปไปมามา งานของเขาเริ่มที่จะมากขึ้น บางคนก็ทยอยออกไปบ้าง ปัญหานั้นจึงตกมาที่เขา ผ่านไปประมาณหนึ่งปี เขาก็มีแผนว่า อยากที่จะลาพักร้อนไปเที่ยวเพื่อคลายความเครียดออกไปบ้าง ในทีแรกที่ยื่นใบลาหัวหน้าของเกษมที่ชื่อว่าพี่เล็กนั้น แกจะพยายามทำหน้าไม่พอใจ และทุกครั้งที่เข้าไปหาแก ก็จะเห็นแต่ภาพหัวหน้าไม่พอใจคนอื่นอยู่ เกษมจึงเก็บใบลานั้นไม่กล้าที่จะยื่นใบลาออกไป สุดท้ายเขารวบรวมความกล้า ยื่นใบลานั้นให้กับพี่เล็ก ในครั้งนี้พี่เล็กแกไม่พูดไม่จากับเกษมสักคำ พูดเพียงแค่ว่า ไปเที่ยวให้สนุกนะ เกษมก็งงมากว่าทำไมหัวหน้าถึงแปลกๆไป หรือว่าเขาประชดกันที่พูดแบบนั้นออกมา เขาไม่อยากคิดมากจึงกลับบ้านเตรียมเก็บกระเป๋าเพื่อไปเที่ยวกับแฟนสาว สี่วันสามคืนคือวันที่เกษมขอลา ยังไม่ทันที่จะสตาร์ทรถออกจากตัวบ้าน โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น เมื่อเขาก้มลงไปดู ก็เห็นเป็นสายของพี่เล็กหัวหน้าของเขา เขารับสายและถามว่า มีอะไรครับ แน่นอนมันไม่ใช่ความเป็นห่วง และบอกว่าให้เดินทางปลอดภัย แต่กลับเป็นคำพูดที่ว่า งานของเมื่อวานที่เราทำอยู่ รบกวนส่งให้พี่หน่อยตอนนี้ เกษมที่ได้ยินแบบนั้นก็กำหมัดและถอนหายใจออก บอกเพียงได้แค่ว่าได้ครับ ตอนนั้นเขาต้องส่งงานบนรถทั้งๆที่เป็นวันหยุดของตัวเอง จากนั้นเขาก็ออกเดินทางต่อ ขับรถไปได้ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง สายเดิมก็โทรมาอีกครั้ง ครั้งที่สองนี้เกษมยังคงไม่แสดงอาการหงุดหงิดออกมา เขายังคงต้องจอดรถและส่งงานแก้งานไปให้หัวหน้า เมื่อถึงครั้งที่สามที่เขาเกือบใกล้จะถึงชลบุรี แฟนของเกษมก็ถามว่า มาเที่ยวแบบนี้ ทำไมยังคงต้องเอางานมาทำอยู่ เกษมก็บอกกับแฟนว่า จริงๆก็ไม่ได้อยากทำอะไรหรอก แต่เพราะหัวหน้าน่ะเป็นคนที่ขี้หงุดหงิด โกรธง่าย อะไรไม่พอใจก็จะพูดออกมาเลยทันที และเกษมก็ยังบอกอีกว่า เดี๋ยวปลายปีนี้เขาจะหางานใหม่ทำแล้ว บรรยากาศที่กำลังโรแมนติก ก็มีสายหนึ่งโทรเข้ามาเหมือนเดิม แต่ทว่าสายนั้นมันไม่ใช่เบอร์ของพี่เล็ก เป็นเบอร์ที่ไม่ได้เมมเอาไว้ เมื่อรับสายก็เป็นพี่อ่ำ รุ่นพี่ที่ทำงาน พี่อ่ำพูดขึ้นว่า พี่อยากได้งานตอนสามทุ่มนะ พอดีลูกค้าอยากได้ด่วนมากๆเลย จากนั้นเกษมก็ไม่พูดอะไรสักคำกดวางสายทันที ด้วยความหงุดหงิดหลังจากที่กดวางสายไป เขาเขวี้ยงโทรศัพท์นั้นอย่างสุดแรง จากทริปที่จะไปเที่ยวด้วยกันกับแฟนกลายเป็นทริปที่ต้องแบกงานไปทำ สองสามชั่วโมงต่อจากนั้น แฟนของเกษมก็นั่งถ่ายโทรศัพท์อยู่ในห้อง เฝ้ารอแฟนของตัวเองนั่งทำงานอยู่ เมื่อเกษมส่งงานไปช่วงสองทุ่มครึ่ง เพียงชั่ววินาที ก็มีเบอร์โทรโทรมาอีกครั้ง เป็นเบอร์ของพี่อ่ำ ตอนนั้นเกษมนึกในใจว่า ถ้าพี่อ่ำพูดถึงเรื่องงาน เขาจะไม่ทนอีกต่อไป แฟนของเขาที่เห็นว่าทำไมเกษมถึงนิ่งๆไป และเขาก็หันมาพูดกับเธอว่า ฟ้า เก็บของกลับบ้านเรากันเถอะ ฟ้าที่ได้ยินแบบนั้นก็งงมากว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเกษมถึงมีท่าทีที่ร้อนรนอย่างมาก เมื่อขึ้นไปบนรถ ฟ้าก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงกลับบ้านกันเลย ยังไม่ได้เที่ยวกันเลย เกษมก็เล่าให้ฟังว่า พี่เล็กตายแล้วนะ ฟ้าถามอีกครั้งว่า เอ้า แล้วแกเป็นอะไรเสีย เกษมก็บอกว่า พี่เล็กน่ะ เสียไปตั้งแต่ช่วงตีห้าของเมื่อวานแล้ว ฟ้ายิ่งทำหน้างงมากขึ้นกว่าเดิม และก็ถามอีกว่า แล้ว เมื่อเช้าแกก็โทรมาไม่ใช่หรอ เกษมก็พูดขึ้นด้วยความหงุดหงิดทันทีว่า ก็ใช่น่ะสิ ทำไมแกถึงโทรมาได้กันนะ เรียกว่าเรื่องนี้ทำเอาสองคนขนหัวลุกก็เลยทันที จากนั้นทั้งสองคนก็เดินทางกลับมาที่กรุงเทพ แล้วก็มางานศพของพี่เล็ก เขาได้เอาเรื่องนี้เล่าให้พี่อ่ำฟัง พี่อ่ำก็บอกว่า อาจเป็นไปได้นะ เพราะแกเองก็บ้างานด้วย แล้วตอนที่ไปลาแกน่ะ พวกเราก็ได้เคาะที่โลงศพ แม่แกได้เอาโทรศัพท์ใส่ไปในโลงแล้วบอกว่า มีอะไรติดต่อหรือโทรหาแม่มาบ้างนะ แต่พี่อ่ำนั้นไม่คิดว่าเขาจะโทรมาหาเกษมเรื่องงาน และยังโทรมาตั้งสองครั้งอีกด้วย ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ